หนึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้ All Camping View มาอยู่ที่300ยอดนะคะ ที่จังหวัดประจวบ วันนี้เราจะมาพักรีสอร์ทกันนะคะ บรรยากาศจะเป็นยังไงติดตามชมกันเลยค่ะ
ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว All Camping View นะครับ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสออกไปเที่ยวพักผ่อนกัน วันนี้เราจะเดินทางไปกันที่หาด300ยอดนะครับ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แต่วันนี้เราไม่ได้ไปกางเต็นท์กันนะครับ จะขอแอบสบายนิดนึง โดยเราจะไป พักกันที่รีสอร์ทนะครับ เป็นสไตล์พูลวิลล่า เราเริ่มออกเดินทางกันตั้งแต่เช้ามืดนะครับ ผ่านเส้นทางด่วนในตัวกรุงเทพ ซึ่งขับรถได้สบายมาก ถนนโล่ง วิวทิวทัศน์ข้างทางก็สวยงามยามที่รถลาไม่ติดนะครับ ซึ่งก็แอบคิดในใจว่า ถ้าเวลาปกติเป็นแบบนี้ กรุงเทพก็น่าอยู่ มากๆเช่นกัน เนื่องด้วยปริมาณรถที่ค่อนข้างน้อย ขับมาได้สักพักเราก็มาถึงกันที่จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งถนนโล่งมากครับ ขับสบาย ถนนดี ก็ดูจากแผนที่ใน GPS แล้วก็คงอีกไม่นานนะครับ เราก็จะถึง หาด300ยอดกัน ยังไงเดี๋ยวตามชมบรรยากาศกันได้เลยนะครับ พูดดิตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับน้องเนย
ที่สามร้อยยอดประจวบ
สามร้อยยอดประจวบน้องเนยจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนครับพามาเล่นอะไรนะวันนี้
พาไปเล่น พาไปเล่นดูฟาง
ดูอะไรนะ
ดูฟาง
ดูฟาง แต่ banana boat ตรงไหนอยู่ banana boat ตรงไหน โอ้วันนี้น้องเนยเราจะพาไปเที่ยว banana boat กันนะครับ เจ้าถิ่นนะครับวันนี้น้องเนยจะพาเที่ยว กันที่300ยอดจังหวัดประจวบนะครับบรรยากาศโดยรอบครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศครับ ที่ตอนนี้อยู่กันที่ประจวบนะครับ เป็นไงครับพ่อครัวครับ นี่ทำอะไรครับพ่อครัว
ลองเตาครับ
ฮะ
ลองเตาครับผม
ลองเตานะครับ
ครับ
ตอนนี้เป็นไงครับ โอ้โหปลาหมึกครับ
ตายังใสอยู่เลยครับ
โอ้โหตัวใหญ่มากเลยปลาหมึก เท่าแขนเลย
ปลาหมึกอะไรตัวเท่าแขน
ปูยังไม่ตายนะครับ
ระหว่างรอ
ระหว่างรอ
ระหว่างรอห้องพัก เราเลยตั้งแคมป์กันไปก่อน ทาง
วันนี้ All Camping View ของเรานะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จาก การกางเต็นท์นะครับมาเป็นการพักรีสอร์ทนะครับ วันนี้เรามารีสอร์ทที่ไม่มีชื่อนะครับ เป็นรีสอร์ท เป็นสไตล์บ้านพัก ชาวต่างชาตินะครับ อยู่ที่ ปราณบุรีนะครับ หาด300ยอด เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ ส่วนราคานะครับ เดี๋ยวเราจะแจ้งไว้ช่วงท้ายคลิปนะครับ ที่นี่ครับบ้านหลังใหญ่ครับ มี3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ มีสระว่ายน้ำส่วนตัว มีเครื่องซักผ้าตู้เย็นสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ไว้ให้ ใช้1คันนะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับ1คัน เดี๋ยวมาชมภายในกันนะครับ โอ้โห ตัวเงินตัวทองนั่งอยู่เลยครับ นี่ครับสไตล์ที่นี่ครับก็จะมีสระว่ายน้ำนี่นะครับ มี บุรุษ เชฟนะครับ เชฟเป็นไงเชฟ
บรรยากาศเป็นไงครับเชฟ
ดีครับ
ดีนะครับวันนี้เชฟก็มีกุ้งนะครับ ไม่รู้ผีเชฟเข้าสิงหรือเปล่านะครับ <laughs> ชั่วโมงนี้ก็ชอบทำอาหารครับเชฟเรา อันนี้เป็นห้องพักห้องแรกนะครับ เดี๋ยวมาชมห้องแรกกัน สวัสดีครับ โอ้โหคุณลูกสาวเราเองนะครับเป็นไงครับลูกวันนี้
เย็นมากเลยค่ะ
พิธีกรตัวน้อยของเรา เป็นไงบ้างสไตล์ห้องเป็นไงบ้างลูก
สไตล์ห้องดูเป็นสไตล์มินิมอล
ดีนะครับเป็นมินิมอลนะครับ
และสระน้ำไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้
สระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือนะครับสระว่ายน้ำดีมาก ในห้องนอนก็มีเครื่องปรับอากาศนะครับมีตู้เสื้อผ้ามีผ้าต่างๆเดี๋ยวมาชมห้องน้ำกันครับ ห้องน้ำก็สะอาดนะครับ
สามารถปิดประตูได้
ห้องน้ำก็สะอาดดีครับ มีทีวี ใช่ไหม
ใช่
มีทีวีนะครับแต่ยังไม่ได้เปิดนะฮะ ทางนู้นก็เป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับ โอ้โหมาครับเมนูครับ โล700นะครับ ขึ้นจากทะเลสดๆเลย ตรงนี้ก็เป็นห้องรับแขกนะครับ เดี๋ยวมาชมห้องรับแขกกันนะครับ โอ้เสียงค่อนข้างดังไปหน่อย โอ้โหเป็นไงครับ ห้องรับแขกของเรา เป็นไงครับโอ้โห กุ้งอร่อยไหมครับ
กุ้งอร่อยมากเลยดูสิคะ
โอ้โห
ดู สดมาก
ผีเชฟเข้าสิงครับ
อร่อยอร่อยเสียดายที่ว่าไม่มีอะไรนะไม่มีเนยไม่มีเนยมันก็จะเป็นกุ้งย่างเนย
โอ้
เสียดายมาก
กุ้งสวยจริงครับกุ้งตัวใหญ่มากครับเนี่ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ค่ะบอกเลย
นี่
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลย ก็ที่นี่มีครับเนี่ยโซฟา มีทีวี แล้วก็มี น้องเนย ที่นี่ที่ไหนครับน้องเนย
ที่
ประจวบอะไรหาดเลยนะ หาดอะไรลูก
ประโยชน์สัพยอด
300 ยอดโอ้โหเหมือนเดิมครับสคริปต์เดิมเลย เดี๋ยวเรามาชมห้องต่อไปกันนะครับ นี่ห้องนอนกลางนะครับ ห้องนอนกลาง ก็แต่ละห้องมีทีวีให้หมดนะครับ มีทีวี มีที่นอน แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้ครับ ห้องน้ำที่นี่มี3ห้องนะครับ มีเครื่องซักผ้าด้วย มีห้องน้ำห้องกลางครับ เดี๋ยวดูห้องน้ำห้องกลาง โอ้กว้างขวางใหญ่มากครับ ห้องน้ำห้องนี้ใหญ่สุด แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับ อันนี้ด้านหลังบ้าน ข้างหลังก็มีปั๊มน้ำ มีเครื่องซักผ้า กำลังซักอยู่เลยครับ เดี๋ยวมาชมห้องสุดท้ายกันครับ ห้องสุดท้าย ตาเอ๋ โอ้โหเป็นไงแดดดี้ ไงพ่อ บรรยากาศเป็นไงบ้าง
ยอด
สุดยอดเลยใช่ไหม นอนสบายเลย แอร์เย็น
สบาย
แต่ห้องนี้น่าอยู่กว่าห้องผมอีกนะเนี่ย
นะ
ใหญ่กว่าไง
อ๋อ
ตู้เสื้อผ้าทั้ง4ตู้เลย
ที่ไหน
ก็นี่ตู้เสื้อผ้าเยอะ
อ๋อ ใช่
นี่ครับแล้วก็
แล้ว ก็มีพยตัวปลอมอยู่ในนี้
ก็เห็นวิวสระว่ายน้ำครับ สวยครับ ก็ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวเราลองมาชมวิวบนดาดฟ้ากันบ้างนะครับ เชฟเราก็ยังย่างอยู่เหมือนเดิมนะฮะ
ย่างร้อนๆเลยครับ
ร้อนเลย
ร้อนๆตากแดด
แดดแดดแดดครับที่ร้อน
โดยที่พักก็จะถูกแบ่งเป็น2โซนนะครับ จะมีโซนด้านล่างก็คือที่พักและสระว่ายน้ำและก็จะมีบันไดครับวนขึ้นไปยังชั้นลอยหรือชั้นดาดฟ้า
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปให้ไกลผู้คนที่วุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย
ข้างบนนี้ก็จะมีโต๊ะนะครับสำหรับนั่ง
หากวันนี้ชีวิตที่ฝัน
ชิ ลๆกินรับลม
มันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้
ชมบรรยากาศสวยๆนะครับมีภูเขา รอบเลย
ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี
บรรยากาศโดยรวมก็ค่อนข้างเงียบครับ
ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่จริงไหม
เนื่องจากว่า ที่นี่มีรีสอร์ทสำหรับเช่าแค่หลังเดียว
สิ่งที่ใจเราไขว่คว้า
และหลังอื่นเป็น
ได้มาเพราะถูกใจ
ที่ สำหรับผู้พักอาศัยที่ซื้ออยู่กันนะครับ
หรือเพียงหวังให้ใครต่อใครเขาถูกใจ ทิ้งมันไป ก่อนตอนที่ใจหวัง ในบางครั้งความคาดหวังก็ทำให้เรานั้นทุกข์ใจ วางมันไป ก่อนตอนที่ใจทุกข์สุขที่แท้อาจไม่มีแม้สิ่งใด เปิดเพลงเบาๆและ
ร้านเหรอ
บรรยากาศ รีสอร์ทยามค่ำคืนนะครับ ยามเย็นยามเย็น นี่ครับ ในสระก็มีนี่เหมือนสปาด้วย แล้วก็ มีไฟด้วยนะครับ ในเฟซโดดโชว์หน่อยครับ เฟซโดดโชว์หน่อย เนยโดดให้ลุงดูดิเนยมาโดดให้ลุงออมดูดิ เอ้ยไม่ต้องม้วนแล้วเดี๋ยวหัวแตก พูลวิลล่าปราณบุรีนะครับ จังหวัดประจวบ ราคาต่อคืนนะครับ 8,900 บาท พักได้ 10 ท่านนะครับ ถือว่าคุ้มครับ ข้างบนเป็นชั้นลอยครับ วิวสวย
คิดถึงเธอจนจะบ้าตาย คิดถึงจนหัวใจสลาย คิดถึงเธอที่นอนไม่ได้ ยอดดวงใจโปรดจงกลับมา คิดถึงเธอจนจะบ้าตาย คิดถึงจนหัวใจสลาย คิดถึงเธ ที่นอนไม่ได้ ยอดดวงใจโปรดจงกลับมา จังเดิม
ชีวินเหรอ
ชีวินกับสิทธา
อ๋อชีวินกับสิทธา1 ชั่วโมงนะ
เหมือนว่านานใน1 ชั่วโมงที่ไม่ได้เจอ คิดถึงเธออยากพบเจอแทบขาดใจ น้อยเหลือเกิน เวลาความสุขที่มี
แค่กินหมด
ใน60 นาที ที่มีเธอ
ได้อ่ะ น่ารักอ่ะดูเลยแม่พี่ให้ขอบคุณค่ะเนี่ย เออได้น่ารักจริงเลย กินกับลูก ฟันผุอ่ะ ได้ไหม โอ้โห ระวังหน้าอย่าวิ่งเลยน้องลื่นล้มนะ
ไอ้ตัวน้อยไหนอ่ะน้องมันร้อนจากมันก็ใส่ไม่ได้
บรรยากาศยามเช้านะครับ
อ้วนกว่ามันอ้วนกว่าเลย
ที่พูลวิลล่าไม่มีชื่อ เป็นไงครับเมื่อคืนนี้ เสียงดังกังวาน รบกวนชาวบ้านเปิดเสียงคาราโอเกะ เป็นไงครับบรรยากาศ
รู้สึกเจ็บคอครับจ้ามา
พอตี 1:30เขาปลุกกันนอนไม่ตื่น สุดยอดเลยครับนี่ครับแก๊งขี้เมา เสียงดังหนวกหูเข้าไปข้างใน เป็นไงครับเนย ที่นี่คือที่ไหนครับ
ที่
จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดสามยอด
จังหวัดสามร้อยยอดนะครับ
เที่ยวอะไรอ่ะ ไอ้เนยลงไปแล้ว
นี่ครับ
ไอ้เนยอาบนะไอ้เนยลงอาบก่อนใครแล้ว
ยามเช้าครับโอ้ เป็นไงนะอ๊อฟ ได้หลับหรือเปล่า
หลับไม่รู้เรื่องเลย
หลับไม่รู้เรื่องเลย มาถึงตี 1กว่า
พักผ่อนกาแฟยามเช้า อร่อยเชียว
เริ่มเช้านะครับ
เมื่อกี้ที่หัวได้หลับ ไม่ว่าจะนั่งอยู่เลย
เฮ้ยเขามีที่ชงกาแฟแบบฝรั่งด้วย
นี่ครับ น่ามาเที่ยวครับ ราคาก็ไม่แรงมาก
ทำไมอ่ะ
โอ้ ไม่บอกกับกูว่ากูจะถ่ายรูป ไม่บอกกับกูว่า
ตอนกระโดดเนี่ย เฮ้ยมา
ไปมาลูก
ไปเลยลงเลยโดดเลยมึงอะ
ไปกระโดดมา โดดตรงนี้
ตัวเขาไม่ใช่เลย
หนึ่งสองสาม
กองไว้ตั้งเขา ใครนะอ๋อน้องไอ้ลงอีกแล้ว
ลงดิลงลงลง
โอ้จะบอกไอ้เนยไปไหน
เอาลงมามากระโดด
ลงมาบอกใครตีขา ใครก็ทุบขาหัวนะลง
เนี่ย
นอนปวดขามากเลย
โอ้เมา แล้วขาขัดขาตัวเอง
เล่นนานไงว่ายนาน
เดินมาไปมา ไปมา
เออว่ายน้ำเข้า
อย่างนี้อย่างนี้ เออว่ายมากระดิกขามาดิขามาดิขามา
เออตีถีบน้ำเข้าเออตีถีบน้ำนั่นแหละ
โอ้ มาได้หว่า
โอ้มิดหัวไอ้เลยเหรอน่ะ
ไปพ่อไป
โอ้โห
ไงแต่ว่าเข้าจมูกอ่ะ
เหรอ
น้องไอ้ยืนได้เหรอน่ะ น้องไอ้ยืนได้เหรอ
ไม่ได้ก็อยู่ไหนเนี่ย
ไปหาลูกไป
ความสุขที่มีมักจะผ่านไปไวเสมอ แต่เราก็จะหาความสุขกันต่อไป ขอให้ทุกคนที่ชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณครับ
มีชีวิตอีกมากมายจะทำอย่างไรจะอยู่ที่ไหนล่ะเธอ เธอจะเอาแต่ใจ มันไม่ได้หรอกเธอ ดู
วงจันทร์สีทองทุกคนต่างมองลองคิดให้ดี แสงของดวงดาวถ้าขาดมันไปก็คงไม่มีกลางคืน ลมหนาวพัดมาจะทำอย่างไรหากไม่มีสองเรา นั่งอยู่ใต้แสงดาว ท้องฟ้ากว้างไกลจะเอาได้ไงมันไม่ได้หรอกเธอ ท้องทะเลสีครามจะเอาได้ไงมันไม่ได้หรอกเธอ มีชีวิตอีกมากมายจะทำอย่างไรจะอยู่ที่ไหนล่ะเธอ เธอจะเอาแต่ใจ มันไม่ได้หรอกเธอ ดวงจันทร์สีทองทุกคนต่างมองลองคิดให้ดี แสงของดวงดาวถ้าขาดมันไปก็คงไม่มีกลางคืน ลมหนาวพัดมาจะทำอย่างไรหากไม่มีสองเรา นั่งอยู่ใต้แสงดาว